คือหมดแล้วนะลูกค้า จะบอกว่า FPJ ตอนนี้หมดเกลี้ยงนะคะ หมดเกลี้ยงนะ หนูขายอยู่ลูกละ สามพันสองร้อย อ่ะ ให้ดูงานก่อน
มาเริ่มเลย
ลูกค้า หลุดจองมาแต่ใด ต่อฟีดนะได้เลย เดี๋ยวต่อไปเอาไอ้อะไรนะ เอ็ม แอล ดับเบิลยู สิบห้า นะ ลูกรีวิว เดี๋ยวเอาลูกแกะแล้วมาให้ดูตัวอย่างแล้วแม่อยาก ซี เอฟ ลูกใหม่นะ น้องพลอยให้ยกล็อตเลยพี่ เก้าเก้าเก้า พี่อ้อน ไม่เคยถูกเลย <laughs> พี่อ้อน สู้เขาอย่าไปยอมแพ้แม่อะยีน FPJ ค่ะ ยีนสวยๆ ลูกค้า ยีนผู้หญิงนะจ๊ะ ยีนผู้หญิงนะ ปกติหนูขายอยู่ สามพันสองร้อย แม่ ขากระบอกแบบนี้งานวัยรุ่น สีเข้มสีฟอกสีอ่อนว่ากันไปจริงๆของแพนด้าเนี่ยขายดีนะ
เนี่ยงานแต่งแฟชั่น
เออแพนด้าเนี่ยขายดีนะแม่ แต่วันนี้หนูให้โปรลูกค้านะ เอามาแซมแซมให้หน้าไลฟ์ใครที่เห็นไลฟ์ใครอยู่ในไลฟ์ใครได้ดูไลฟ์นี่ถือว่าโชคดีมาก โชคดีเลย สามพันสองร้อย ใช่ไหมปกติ
ใช่เลย
แม่ลูกในไลฟ์นะ ลูกในไลฟ์เดี๋ยวเอางานตัวแรกก่อนจริงๆตัวนี้สวยมากเลยวิอันนี้เป็นแบบ feel ผ้าล่มสองก้อนใช่ปะสองก้อนไม่รวมค่าส่งนะแม่ เอาไป สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทจ้า งานแรก งานแรกปกติขาย สามพันสองร้อย นะพี่ ลูกใหม่ด้วย ให้ราคาเท่ากันเลย แม่จะเอาก้อนรีวิวแม่รอฟังรหัส แม่เอาก้อนใหม่รอฟังอุ้ยลูกรีวิวน่ารัก มีงานแต่งแบบนี้ด้วย ไปตัวละร้อยร้อยห้าสิบได้เลยแม่แปดสิบสองตัวร้อยห้าสิบงานหาง สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะจ๊ะวันนี้ เดี๋ยวมีโปร เก้าเก้าเก้า นะกระสอบละพัน วันนี้ราคาพิเศษนะ ให้กันแค่ในไลฟ์สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะจ๊ะ ใครยังไม่ได้ดันคอมเมนต์ยังไม่ได้ทักแชททักเลยแม่ ทักแชทก่อนเลยเดี๋ยว ซี เอฟ งานโปรไม่ทัน FPJ มีอยู่สองก้อนนะ มีอยู่สองก้อน เดี๋ยวหนูปล่อยรหัสก้อนรีวิวก่อนปกติขายอยู่ สามพันสองร้อย แม่ สามพันสองร้อย ป้ายแพนด้าหนูสวยมากนะลูกค้า ป้ายแพนด้าสวย ยีนเนื้อดียีนไม่บางนะคะ แถมลุ้นเป็นป้ายที่ลุ้นงานสกรีนงานปักงานหูหัวได้โคตรเยอะเลย โคตรเยอะเลยแม่นะไซส์ดีด้วยนะล็อตนี้จึงหนูหลุดมาแค่สองลูกนะ ให้ราคาพิเศษในไลฟ์ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ค่าส่งประมาณ สองร้อย ไม่เกิน สามร้อย แม่ก็ยังถูกกว่าซื้อราคาเต็ม อ่ะ รหัส ซี เอฟ เออเอาก้อนรีวิวก่อนนะ
บี ศูนย์หนึ่ง
B B นะแม่ B เบิร์ดนกนะ บี ศูนย์หนึ่ง จ้า
มาเลยมาเลย
รหัส ซี เอฟ ก้อนนี้ บี ศูนย์หนึ่ง จากก้อนใหม่
บี ศูนย์สาม
บี ศูนย์สาม แม่ ก้อนใหม่ บี ศูนย์สาม นะจ๊ะ อุ้ยสวยกระเป๋าข้าง ใครเอาก้อนรีวิว บี ศูนย์หนึ่ง เอาก้อนใหม่ บี ศูนย์สาม แม่ ลูกละพันเดี๋ยวตามมา เดี๋ยวตามมาให้ ใครหากางเกงยีนสวยๆเอาเลย ลูกรีวิวไปแล้ว
ลูกใหม่ก็โทรเอา
ลูกใหม่โซเอาอะหมดเรียบร้อย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่สวยๆนะดูแค่นี้เลยยีนไม่มีติดเหลืองเลยแม่ไปต่อนะ
ใช่ อ่ะอ่ะ
ขออนุญาตโซเอาเรียบร้อยสองก้อนสุดท้ายน้องพลอยไปงาน อันไหนดีไวๆ เสื้อฟีดใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้เราคุยกันเสื้อฟีดเดี๋ยวไปต่อเสื้อฟีดเลย เอ็ม แอล ดับเบิลยู สิบห้า ลูกลูกรีวิวนะคะเอาลูกรีวิวมาได้เลย ต่อฟีดจัดไปค่ะแม่วันนี้เริ่มถูกสุดก็คือตัวเก้าเก้าเก้า
ใช
ตั่ วฟีดวันนี้เลยที่จะปล่อยให้ตัวเก้าเก้าเก้าเกินต้าน ตัวเก้าเก้าเก้าแม่จ๋าแล้วก็มีลูกโปลูกละพันวันนี้ใครยังไม่ได้กดแชร์กด
พลอยยังไม่มา